สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด วงในแฉ การแถลงข่าวของประยุทธ์ โรงงานวัคซีนแอสตร้าไทยแลนด์ ความจริงที่สังคมไทยควรรู้ หลังจากที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แถลงผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ทรท.ตั้งเป้าประเทศไทยต้องเปิดประเทศภายใน 120 วัน ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดเพจชมรมแพทย์ชนบท โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า ลับลวงพราง วัคซีนโควิด เปิดประเทศใน 120 วัน มุมมองในทัศนะแพทย์ชนบท ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมทีมงานกุนซือของนายกประยุทธ์ที่สามารถแก้เกมทางการเมืองได้ดี เบี่ยงประเด็นจากคนที่นับวัคซีนว่าวันนี้วัคซีนจะมาไหม มากี่โดส มาเป็นการนับวันถอยหลัง เตรียมเปิดประเทศแทน 16 มิถุนายน 2564 นายกแถลงเป้าหมายของประเทศไทยได้อย่างแหลมคม ว่าตั้งเป้าเปิดประเทศใน 120 วัน เราก็ไม่สามารถรอจนทุกคนได้รับวัคซีนฉีดครบ 2 โดสกันทั่วหน้าก่อน จากเดิมที่ทุกคนเข้าใจเองโดยรัฐบาลไม่ได้ประกาศว่าน่าจะเปิดประเทศได้ในช่วงหลังปีใหม่ 2565 เพราะเราจะฉีดวัคซีนกันครบ 2 เข็มแล้ว ครั้งนี้ทีมงานนายกขยับเวลาแห่งความหวังให้เร็วขึ้นมาอีก 2 เดือน โดยชุดคิดพยุงเศรษฐกิจ และเห็นว่าช่วงตุลาคมนั้นตามแผนเดิมของรัฐบาล คนส่วนใหญ่ราว 60% จะได้วัคซีนเข็มที่ 1 แล้ว แล้วบางส่วนก็ได้ 2 เข็มไปบ้างแล้ว ข่าววงในสุดๆบอกว่าการแถลงข่าวของนายกประยุทธ์ต่อเรื่องการเปิดประเทศ 120 วันในครั้งนี้ กุนซือที่ชงเรื่องมาจากสายเศรษฐกิจในนามของศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจ สบส. ที่มีสภาพัฒน์เป็นเลขาใหญ่ ที่น่าสนใจคือการตัดสินใจครั้งนี้ของนายกประยุทธ์แม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ในสายสาธารณสุขเองก็รู้เรื่องพร้อมประชาชน นายกอาจจะคิดว่าถ้าปรึกษาพวกหมอหมอแล้วคงไม่ได้เปิดประเทศเดือนตุลาคมเป็นแน่แท้ คำถามใหญ่ที่สำคัญคือ 120 วันเปิดประเทศนี่คือเป้า แต่แผนปฏิบัติการไปสู่เป้าหมายคืออะไร มีไหม อย่างไร เรายังไม่เห็นและไม่มีใครเห็น คงต้องให้เวลารัฐบาลอีกสักนิดอย่างไรก็ตาม ตามหลักวิชาการ การเปิดประเทศจะล้มหรือรุ่ง ปัจจัยสำคัญคือ เราสามารถควบคุมโรคจนไม่มีการระบาดใหญ่ในรอบเดือนตุลาคมเป็นต้นไป ได้หรือไม่ การระบาดใหญ่มาจาก2เหตุ คือวัคซีนมีไม่มากพอ และมีการระบาดของเชื้อกลายพันธุ์ 2 ปัจจัยสำคัญ ด้านระบาดวิทยา หัวใจของการเปิดประเทศจึงอยู่ที่จำนวนวัคซีนที่จะได้ฉีดกันอย่างถ้วนหน้าไหมอยู่ดี ทีมงานรัฐบาลก็รู้ว่าจำนวนวัคซีนคือปัจจัยชี้ขาด แอสตราไทยแลนด์ในเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป จะส่งได้ 10 ล้านโดส ตามที่รัฐบาลระบุไว้จริงไหม คงต้องลุ้นอย่างหนัก ดังนั้นช่วงนี้จึงเห็นความพยายามที่จะนำเข้าวัคซีนเพิ่มขึ้น มีการเจรจาขอซื้อซิโนแวคเพิ่มอีก 28 ล้านโดส เร่งรัดนำเข้าไฟเซอร์เพื่อเด็กนักเรียนเป็นต้น และหากมีการระบาดระลอกใหม่ที่มาจากเชื้อสายพันธุ์ใหม่ที่เข้ามา วัคซีนที่เราฉีดไปอาจไม่สามารถสร้างภูมิป้องกันเชื้อกลายพันธุ์ได้เต็มที่ ก็จะเกิดการพีคการระบาดขึ้นมาอีก ดังนั้นการป้องกันการเข้ามาของเชื้อกลายพันธุ์ โดยเฉพาะสายพันธุ์อินเดียและแอฟริกาตามแนวชายแดนจึงสำคัญมากๆนายกกำลังสื่อสารเพื่อสร้างความหวัง แต่นั่นอาจไม่ใช่ความจริง ถ้าวัคซีนไม่พอและมีการระบาดของเชื้อกลายพันธุ์ ทางนี้ชมรมแพทย์ชนบทได้โพสต์ข้อความระบุว่าโรงงานวัคซีนแอสตราไทยแลนด์ ความจริงบางประการที่สังคมไทยควรรู้ แอสตราเซเนกาเป็นบริษัทยาเอกชนของอังกฤษได้รับการสนับสนุนเทคโนโลยีในการผลิตวัคซีนโควิดชนิดไวรัลเวกเตอร์จากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด โดยระดมทุนจากสาธารณะมาใช้ในการศึกษาและผลิตวัคซีนโควิด โดยตั้งใจว่าครั้งนี้จะผลิตวัคซีนเพื่อมนุษยชาติไม่ใช่เพื่อเอากำไร โรงงานวัคซีนของแอสตรามี 25 แห่งทั่วโลก ในละแวกใกล้ประเทศไทยก็มีที่เกาหลีใต้ในนามของเกาหลีใต้ไบโอไซที่อินเดียในนามสถาบันเซรุ่มแห่งชาติอินเดีย ซึ่งมีกำลังการผลิตมากที่สุดในโลก 100 ล้านโดสต่อเดือน และไทยเองในนามสยามไบโอไซเอนซ์กำลังการผลิต 200 ล้านโดสต่อปี อย่างไรก็ตาม สิทธิในการกระจายวัคซีนยังเป็นของบริษัทแม่ คือแอสตราเซเนกาแต่เนื่องจากโรงงานอยู่ในไทย เราก็พอจะเจรจาต่อรองขอกันแบบไทยๆได้ในระดับหนึ่ง ขณะนี้สยามไบโอไซเอนซ์มีการสั่งวัคซีนมาแล้ว 8 ประเทศ กำลังผลิตที่ตั้งใจไว้คือ 15 ล้านโดสต่อเดือน ซึ่งยังผลิตได้ไม่ถึงเป้า ตัวเลขที่สบค.แถลงคือ ตั้งแต่กรกฎาคม ส่งไทยเดือนละ 10 ล้านโดส ที่เหลือนั้นก็แปลว่าส่งออก แต่ในเดือนมิถุนายนนี้ ไต้หวัน มาเลเซีย และฟิลิปปินส์ ได้โวยออกสื่อมาแล้วว่า ไทยเบี้ยวการส่งวัคซีนให้เขา หากกำลังการผลิตเต็มที่ที่ 15 ล้านโดสต่อเดือน การส่งออกเพียงเดือนละ 5 ล้านโดส ก็น่าจะไม่พอ เพราะแต่ละประเทศก็สั่งกันเป็นหลักล้านโดสต่อเดือนทั้งสิ้น ความจริงเป็นอย่างไรคงมีไม่กี่คนที่รู้ เพราะยากที่ใครได้เห็นสัญญาการจัดซื้อวัคซีน มีคำถามว่าแล้วรัฐบาลจะสั่งห้ามส่งออกวัคซีนแอสตราไม่ได้หรือ เพราะเราแทงม้าตัวเดียวจึงจำเป็นมาก อินเดียก็ทำเช่นนี้ ในสหภาพยุโรปก็สั่งไม่ให้ส่งออกนอกสหภาพยุโรป คำตอบก็ง่ายและชัดว่าอำนาจตามพรกฉุกเฉินนั้นทำได้ แต่เราคงทำเช่นนั้นไม่ได้ เพราะโรงงานสยามไบโอไซเอนซ์นั้นไม่สามารถผลิตหัวเชื้อไวรัสและเซลล์เพาะเลี้ยงได้เอง ต่างจากอินเดียหรือ EU ที่เขาผลิตหัวเชื้อได้เอง เราไม่ส่งออกบริษัทแม่ก็อาจไม่ส่งหัวเชื้อมาให้ เราก็ผลิตต่อไม่ได้ สยามไบโอไซเอนซ์เป็นโรงงานใหม่ไม่เคยผลิตวัคซีนมาก่อน ในขณะที่โรงงานแอสตราที่อินเดียและเกาหลีใต้เป็นโรงงานวัคซีนเดิมมาก่อน ทำให้เขาสามารถผลิตวัคซีนได้ก่อน และได้ตามเป้า ส่วนของบ้านเราการผลิตวัคซีนช่วงแรกๆก็ย่อมมีอุปสรรค ต้องใช้เวลา ต้องปรับแก้ให้เข้ามาตรฐาน ยังไม่คล่อง จึงผลิตได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็น ผู้ใหญ่เขาบอกว่าโรงงานใหม่เอี่ยมผลิตออกมาได้เท่านี้ จริงๆก็ถือว่าใช้ได้แล้ว เมื่อสถานการณ์ของแอสตราไทยแลนด์เป็นเช่นนี้ เดือนกรกฎาคม สิงหา ก็น่าจะยังต้องลุ้นกับภาวะการมีวัคซีนไม่พอฉีดต่อไป รัฐบาลก็รู้ แต่พูดมากคงไม่ได้ เลยต้องเร่งเจรจากับซิโนแวค ซิโนฟาร์ม และไฟเซอร์ หวังจะได้ผ่อนหนักเป็นเบา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ